ครับผมชื่อณัฐวัฒน์ลุงเจริญเสรีชัยครับชื่อเล่นชื่ออ้วนครับ ที่นี่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ แล้ว
เรียนหมอนทองครับ
หมอนทอง
13 ไร่ครับ
13ไร่ กี่ต้นคะทุเรียน
อยู่เกือบ300ต้นครับอายุ6
เกือบสาม
ปีอยู่ประมาณ80ต้น
อ๋อ
แล้วก็อายุ4 ปีอีกประมาณ100ต้น
ทำไมพี่อ้วนถึงกล้าเปิดใจใช้อะคะ ไม่กลัวเหรอคะ
ก็ ผมถามกักดูกักก็เป็นญาติกันไงเขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
น่าดีเขาว่าดีพี่อ้วนดีงุ่นงี้ผมก็เลยทดลองใช้2ชุดก่อน
การเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างคะ
ก็ใช้หลังจากใช้10 วันก็โอเคนะสีใบเริ่มเปลี่ยน
เห็นอะไรบ้าง ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ใบก็เริ่มสวยงามขึ้นผมก็เลย ก็ชอบครับติดใจ
อ๋อ อันนี้คือจากแค่2ชุดเองแล้วหลังจากนั้นก็คือสั่งต่อ
ฮะ ครับ สร้างเป็นโปรเลยครับเป็นชุด
ค่ะ ตอนนั้นต้นทุเรียนในอายุประมาณสักเท่าไหร่คะ
ที่ผมใช้อยู่ประมาณ4 ปีครับ
ประมาณ4ปีใช่ไหมคะก็คือพอใช้แล้วปุ๊บเนี่ย
ฮะ4 ปี
พอเห็นผลแล้วก็ใช้ต่อเนื่องเลย
ครับ
ผลผลิตตอนที่ก่อนใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะทุเรียนเริ่มมีลูกนะแล้วก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อประมาณคือว่า แต่ว่าตอนที่ทุเรียนปีแรกอ่ะ พี่อ้วนเก็บไว้ได้สักกี่ลูกคะตอนนั้นต่อต้น
ปีแรกผมไว้อยู่ประมาณ8 ลูกถึง10 ลูกฮะผม
8 ลูกถึง10 ลูกค่ะ
และปี2ก็ประมาณ30และปี3ประมาณ80ครับปี 3 ฮะใช้แล้วใช้คู่หูแล้ว
ปี3ก็คือปีที่ผ่านมา อ๋อ ใช้คู่หูแล้วก็ไว้ได้80เลยก็คือมันจะเพิ่มขึ้นจากด้วยอายุของเขาด้วยใช่ไหมคะพี่อ้วน
ครับ80 ครับอายุ